กรี๊ดดังๆเลย เมื่อกี้นกเต็มเลยพอรถมาเบิ้ลทีเดียว นกไปหมดละ
นั่นไงแม่นก
แม่นกหรือลูกนก
แม่นก
เอาเหรอ
เพิร์ด อะ ขึ้นมาทำอะไร
แล้วชมพู่เรียกพี่ไม่ใช่เหรอ
เออ จะบอกว่าจะขับรถลงไปงั้นก็ไปเดี๋ยวขับรถลงไปวะ
ไปไหนกันอีกไหม
ฮะ
ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวก็ขับรถลงไปข้างล่าง
จะนั่งเล่นข้างล่าง
หนุนไป
น่ะตรงนั้นมันมีดาว
ตรงนู้นนะมันมีหาด
ตอนแรกพี่ไม่รู้เลย เดินไปเพิ่งเจอ
ไปรู้
ไม่ของวัว
เอ้า ก็หนูก็เดินเข้าไป แต่ก็ลืม ว่าเขาก็เดินเข้ามา
แล้วทำไมมันมาเลี้ยงวัวเยอะแยะ
ไม่รู้สิ
ขี้เต็มเลย
แล้วมันเข้าไปข้างในได้ไง
ข้างในไหน
เขาเปิดให้วัวเข้าแต่เขาไม่ให้คนเข้า <laughs> หมายความว่า
ไม่เจ้าของ เขาเลี้ยงวัวหรือเปล่า
เจ้าใครจะเป็นเจ้าของเขื่อนคะเธอ
อ๋อหรือว่าเขาต้อนวัวขึ้นมา
ไม่ใช่ของส่วนบุคคลค่ะ
เอาต้อนก็ต้อนไม่ได้
ป้าพี่ไว้ป้า
พี่แอมอันนี้ดิขอยูโทรศัพท์หน่อย แอม มานี่หน่อย
อย่าโหดอย่าโหด
เป็นอะไร มันไม่อะไร
พี่แอมขับรถลงไปดิ
เป็นไร บ้างไหม ไปสิ
พี่แอมขับรถลงไปดิ
ไปสิ
จะไปตกปลาแต่ตอนนี้หนูโคตรเหนื่อย
เหรอ
ทำไมนมมันเหลือแค่นมอันเดียววะ
เอ้ย
แม่ทำไมมันเหลือ
ถ้าเราวิ่งไปถึงจุดนู่นกี่กิโลรู้ไหม วิ่งไปถึงนู่นฝั่งนู้นกี่กิโลรู้ไหม
แม่ทำไมมันเหลือนมอันเดียวอ่ะ
กี่กิโล
5 กิโลค่ะ
แรม
ฝั่งนู้นอ่ะ
มันมีนมอันเดียว
ถ้าเราวิ่งไปอ่ะ วิ่งไปกลับวันละ 2 รอบ
ถ้าพี่มันมองฝั่งเนี่ยแม่นมมันมีอันเดียว
พอ
แม่
อะไร
มันมีนม
ใช่เปล่ามันเป็นในนี่หรือเปล่า เป็นตัวอะไรเกาะมันอะ
ฮะ
ฮะ
ตัวเห็บหมัดหรือเปล่า
ไฟดูด
ฮะอะไร
ไฟดูดจริงอ่ะ
เนี่ยมาพูด
ไม่มันเป็นข้อศอกโดนปุ๊บมันก็ไปเหมือน
มันเป็นในนี่ประจุไฟฟ้า spark ปุ๊บดึง
ไปยัง
ก็ลงไปอยู่กับเรานี่แล้วนะ
ขับรถ
ทำไมเรามองเหมือนใกล้ๆแต่เราส่องในนี้เหมือนไกลมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหมือนใกล้เรามากเลยนะ
แม่ขออีกครึ่งชั่วโมง ขออีกครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ก็ลงไปดีลงไปเองเลย
แต่ดูอย่างเงี้ยไกลมากค่ะ
คุณบูกินได้ไหม
กินได้ของแม่ ของหนูก็แหละกินเถอะ
กินได้ไหมเอาสาวแล้วสดเหรอ
กินได้ฮะ
สาวแล้วสดเหรอ
ใช่
ขาผมแต่ว่าไม่ใช่อันนี้ แต่ว่ามันเป็นอันนี้ค่ะ ว้าว ถ้าเราพายเรือไปถึงฝั่งนู้นกี่กิโล
อย่าลุกอ่ะ ฮะ
ถึงฝั่งนู้นกี่กิโลรู้ไหม
อะไรพี่รามขอดูหน่อย
ไม่เป็นหมื่นโลเลย
ไม่ถึงหรอกน่าจะประมาณ10 กิโลได้
นี่มาถ่ายอย่างนี้
แต่ถ้าวิ่งไปถึงฝั่งนู้น 5 กิโล
ถ่ายแบบนี้ถ่ายอย่างนี้นี่
ไปกลับ10 กิโลอ้าวโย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 
เป็นอยู่ เอาซื้อสิกินได้ไหมเนี่ย
<coughs> กินได้
กินได้ พี่เบิร์ดพี่ไม่ตกปลาเลย
จะกินทำไมได้อ่ะ <laughs>
อยากกินได้
เบิร์ดไม่ตกปลาเลยใช่ไหม
ชมพูตกไหม
จะได้ตก
ไปขับรถลงไปฝั่งนู้นนู่นนู่นที่เขาจอดกันเยอะๆ
เอาเลย
แม่ขออีกครึ่งชั่วโมงนะ
น่ะนะ
ไปดิเพื่อนไป
เอาไปเอาไปก่อน
ไป
เออขับรถลงไปใช่ไหม
โอเค ไปแล้วนะ
ไปดิไป
ไปดิไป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 ดิไปไป
ไปพี่เบิร์ดดักกำ
ไปดิไปอะไร อะไรของเขา แบมให้กินแล้วมันก็จะแบบเงี้ยมันก็จะติดตามแบมไปเรื่อยๆตามกลับบ้านเลยไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวมันตามกลับบ้าน
อยากวิ่งไปฝั่งนู้นนะขับรถไปรับหน่อยสิ แบม
เบิร์ด
จะวิ่งไปฝั่งนู้นขับรถไปรับหน่อย5 กิโล
เพื่อนรักพี่แบม